สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ มื้อนี้ ลุงนัส channel ก็ได้มาพ้อพี่พ้อน้องคือเก่า เหมือนเดิมครับ เอาสิ่งดีมีประโยชน์ มาฝากพี่ฝากน้อง สำหรับคลิปนี้ ก็เป็นคิวของ ผู้ที่ ตัวบวม หน้าบวม ขาบวม หามา ให้กินเลยครับ วัตถุดิบ ก็มีดังต่อไปนี้ครับ 1 ฮากขัดมอน ฮากต้น ขัดมอน 10 ต้นครับ แต่ว่าเราตัดเอาแต่ ฮากมาใส่ 2 ฮากกล้วย 10 ฮากคือกัน กล้วยหยังก็ได้ครับ เอามา 10 ฮาก 3 ต้นไมยราบ 3 ต้นครับ เอาทั้ง ฮากทั้งต้น ทั้ง ดอกทั้งใบทั้งหมดครับ 4 ฮากหญ้าคา ฮากหญ้าคาเอากำใหญ่ๆครับ กำง่างๆ แล้วเอาทั้งหมดมาทำความสะอาด แล้วก็สับ ให้มัน เป็น ชิ้น ยาวประมาณ5 เซนหรือ10 เซนครับ แล้วก็ หลังจากทำความสะอาดแล้วเราก็ เอาใส่หม้อครับ เกลี่ยดีๆนะครับเนาะ แล้วก็ เติมน้ำเข้าไป ให้น้ำสูงกว่า สมุนไพร ประมาณ 2 ข้อมือครับ หลังจากนั้น เราก็ ต้มให้เดือดครับ พอเดือดแล้วเราก็ยกลง ให้พี่น้อง กิน รับประทาน เทื่อละ เคิ่งแก้วครับ รับประทานเทื่อละเคิ่งแก้ว กินต่างน้ำ กินต่างน้ำเด้อพี่น้องเด้อ บ่กี่มื้อครับ อาการบวมกะสิลดลง แล้วกะหายไปในที่สุดครับ พี่น้องผู้ใดมีอาการบวมดังกล่าว กะหาไปเฮ็ดกินนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้กะขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ โอกาสหน้ากะสินำสิ่งดีๆมาฝากพี่น้องคือเก่าเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ